สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาดาวน์โหลดเกมนะครับ The Sims สี่ นะครับเป็นภาคหลักนะครับจาก อี เอ นะครับ อันดับแรกนะครับทุกคนนะครับจะต้องมี อ่า อีเมลนะครับ แล้วก็ไปสมัครเจ้าตัว เอ อี เนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ พอสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนจะมาอยู่หน้าเหมือนกับผมนะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้สอน สมัคร อี เอ นะครับ จะมาสอนดาวน์โหลด The Sims สี่ ภาคหลักนะครับ ซึ่งเขาเปิดให้เล่นฟรีนะครับ ถ้าทุกคน สมัคร อี เอ เรียบร้อย ทุกคนจะมาอยู่หน้านี้หนึ่งนะครับ ทุกคนจะมี Account นะครับ Account เหมือนที่ผมมีนะ สองก็คือมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ตัวหน้าต่างก็ขอแนะนำคร่าวๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าหลักที่ให้เราเลือกเกมนะครับ เลือกเกมที่จะเล่นนะครับ ส่วนตรงนี้ นะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่เกม หมวดหมู่คลังอะไรให้หลากหลาย ตรงตรงคำว่าคลังนะครับ คลังเนี่ยก็คือ อ่า เป็น เป็น เป็นเกม เป็นเกมของเราที่เราไปดาวน์โหลดมา เราดาวน์โหลดมากี่เกมมันก็ขึ้นตรงนี้แหละฮะ ตรงคลังของเรานี่แหละครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ มากลับมาหน้าแรก ลองเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ นี่นี่นี่เจอแล้ว The Sims สี่ นะครับ เขาบอกว่าให้เล่นฟรีนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับทุกคน กดเข้าไปตรงนี้แหละ อืม เนี่ยมีปุ่มให้ดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ก็ดาวน์โหลดมาเลย อันนี้มันจะได้เฉพาะภาค The Sim The Sim หลักนะ แต่ว่าพวก mod เสริมพวก อ่าเขาเรียกอะไรการแต่งตัวอะไรต่างๆ ที่มันจะต้องซื้อมันก็ต้องซื้อนะครับ อืม ตรงนี้นะครับ ก็เลือกตำแหน่งติดตั้งนะครับ ของผมเนี่ยติดตั้งไว้ไดซีตรงคำว่าโปรแกรมนะครับ แล้วก็ อี เอ นะครับ โฟลเดอร์ อี เอ The Sims สี่ นะครับ ตรงนี้ผมจะไม่เปลี่ยน ถ้าใครอยากเปลี่ยนไปอยู่ได้อื่นก็เปลี่ยนได้นะครับ ภาษาที่เลือกใช้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้ามีภาษาไทยนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลย แต่ โดยส่วนหลักนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขนาดพื้นที่นะครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ดสอง กิกนะครับ ก็ไปตรวจสอบพื้นที่ที่เราจะเก็บนะครับ ของผมยังเหลือนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับเขาก็บอกว่า ให้คุณยอมรับหรือเปล่าว่าคุณต้องการจะดาวน์โหลดลงไปติดตั้งนะครับ นี่สิ่งที่เขาติดตั้งลงไปให้เรา นะครับ ก็ดาวน์โหลดไปครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นการรอนะครับ มุมซ้ายล่างเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่ที่เน็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ของใครของเรานะครับ เพราะว่าไฟล์มันก็ค่อนข้างที่จะ อพอสมควรอยู่นะครับ แต่ในช่วงนี้ผมก็จะปล่อยให้เขาดาวน์โหลด ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนกว่าจะเต็มนะครับ อ๋อเออลืมบอกนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับของใครที่ยังไม่เป็นภาษาไทยเหมือนผมนะครับ เห็นขีดสามขีดข้างบนไหมครับ ให้ทุกคนกดลงไปนะครับ แล้วก็ เอ่อมันจะเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็นคำว่า setting นะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าตั้งค่าเนี่ยเป็น setting ก็ทุกคนก็กดเข้าไปนะครับ พอเจอคำว่า setting นะครับ ตรงนี้จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า application นะครับ ก็มาที่ application แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยเหมือนผมนะครับ แล้วมันก็จะทำการ อ่า refresh หน้าจอไปหนึ่งรอบ แล้วก็จะกลับมาก็จะได้เป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับ เหมือนที่ผม อ่ากำลังทำอยู่ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้นะครับ ในระหว่างที่ทำการดาวน์โหลดซิมนะครับ ก็ รอไปก่อนนะครับ และเมื่อเราติดตั้งสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ การติดตั้งสมบูรณ์นะครับ ให้เรานะครับไปดูที่คำว่าคลังนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะมีเกมที่เราติดตั้งเข้ามาแล้วนะครับสำหรับถ้าเราจะเล่นนะครับ ก็ กดเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าตั้งชื่อตั้งอะไรต่างๆในเกมนะครับ สำหรับวันนี้การดาวน์โหลด The Sims สี่ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ